เกิดเมื่อวันที่ 22 เวลาประมาณ 5:30 ได้มี กลุ่มบุคคล 3 คนพร้อมรถ 2 คันได้มาจอด ปิดรถผมและหน้าบ้านไม่ให้การเข้าออก โดยอ้างว่ามาจากธนาคารชื่อดังแห่งหนึ่ง จะมายึดรถผม โดย ทางผมเนี่ยไม่ยินยอม เนื่องจากต้องไปรีบไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อน โดยเจรจากันอยู่ พักใหญ่ อันเนี้ย ผมยอมรับว่าผมค้างค่างวดจริง แล้วก็ผมเลยขอเจรจาเพื่อขอไปส่งลูกที่โรงเรียนก่อน โดยส่งลูกเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะนัดมาไกล่เกลี่ยกันอีกทีประมาณช่วงบ่าย แล้วผมก็ขับรถไปส่งลูก นั้นเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ย ได้โทรแจ้งผมประมาณสักบ่ายสองว่าให้ บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติที่ไม่ได้เสนอชื่อกับทางโรงเรียนหรือเปล่ามารับ ทางผมก็เลยแจ้งว่าไม่มีครับ หลังจากนั้น ผมก็เลยไม่มีความมั่นใจ ในการ ลูกหลานนะครับ ก็เลยให้หลานไปรับแอบไปรับ โดยทางคุณครูเนี่ย ส่งเด็กปีนออกทางหน้าต่างครับ ออกทางประตูหลังโรงเรียน และจากนั้นผมก็เลยไปแจ้งความแล้วก็ ขอ ทางโรงเรียน ขอดูกล้องภาพวงจรปิดนะครับ ซึ่งผมไป ขอก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับ กว่าจะได้ พอหลังจากที่ผมดูกล้องวงจรปิด ปรากฏว่า 3 คนที่ <coughs> มาคุยกับผมช่วงเช้าเนี่ยเป็นบุคคลคนเดียวกัน ซึ่งผมก็เลยไม่มั่นใจกับทาง โดยรวมลูกหลานนะครับ ว่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่า จึงไปแจ้งความไว้ แต่ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนด้วยนะครับ ผมอยากจะถาม ถึงธนาคารที่ผมเป็นลูกหนี้เช่าซื้อรถยนต์คันนี้อยู่ ว่า คุณรู้ทราบหรือเปล่าว่า ฝ่ายเร่งรัดติดตามรถยึดรถเนี่ยเขามีพฤติกรรมเนี่ยไปตามผมถึงลูกเรียนถึงโรงเรียนลูก คุกคามเรื่องส่วนตัวและเรื่อง ภายในครอบครัว จึงอยากจะเป็นอุทาหรณ์ สำหรับ คนที่เช่าซื้อรถเพื่อเป็น